ค่ะเพื่อนๆลี่ก็พามาถึงร้านบัวลอยแล้วนะคะ ก็พิกัดก็คือง่ายๆเลย คุณมาจอดรถได้ที่วัดประตูสารนะคะ แล้วก็ร้านเนี่ยตั้งอยู่หน้าประตูเลย เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปกันเลยดีกว่า จะบอกว่าถือว่าเป็นร้านบัวลอยแบบโบราณได้เลยนะคะ เพราะว่าร้านเนี้ยคือลี่เกิดมาลี่ลี่ลี่รู้จักร้านนี้อะเอางี้ดีกว่าคือกินมาตั้งแต่เด็กอะ สวัสดีค่ะ โชคดีมากเลยนะคะ วันนี้มาจังหวะ คือจะบอกว่ารอบแรกอะลี่มาแล้วรอบนึงแล้วคนเยอะมากลี่ก็เลยพาเพื่อนๆอะไปกินสเต็กก่อนนะคะ อันนี้จังหวะดี เอา บัวลอยใส่ไข่ถ้วยหนึ่งค่ะ มาแล้วนะคะ นี่เพื่อนๆ เป็นไง คุณดู น้ำกะทิสิคะ ว้าว คือเข้มข้นแน่นอนนะคะ นี่ และขอบอกเลยว่าร้านเนี้ยเขาทำสดใหม่ให้คุณทานเลยนะ ร้านเนี้ยถือว่าเป็นร้านในตำนานของจังหวัดสุพรรณเลยอีกร้านหนึ่งแต่เดี๋ยวลี่จะมาชิมให้เพื่อนๆดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง ลี่สั่งบัวลอยใส่ไข่นะจ๊ะ นี่ ใส่ไข่มาสองฟองเลยเพราะว่าเผื่อช่างภาพด้วยฟองหนึ่ง โคตรฟินอะ ฟินมากสำหรับคนชอบของหวานคุณ นี่กินตอนนี้นี่ประมาณ ทุ่มครึ่งอะกินแบบไม่กลัวอ้วนเลยนะเพื่อทุกคน มันบัวลอยนิ่มมาก แป้งนุ่ม กะทิหวานมัน ปกติอะเรากินบัวลอยทั่วไปอะมันจะหวานแบบ หวานโดดเลยใช่ป่ะ อันนี้เขาจะมีตัดเค็มนิดนึงนะคะ ร้านนี้ต้องมา แล้วขอบอกนะ คือเมื่อเย็นน่ะนี่มาแล้วรอบนึง คุณเชื่อไหม ที่ร้านเขามีบัตรคิวนะคะ ถึงสามสิบอะหนึ่งถึงสามสิบคือ ไม่พอนะจ๊ะ ต้องเริ่มรันใหม่หนึ่งถึงสามสิบเราก็เลยหาจังหวะช่วงที่แบบว่าเอ้ยคนเบาลงอะไรเงี้ย ก็เลยรีบมา รีบแวะรีบทาน ซึ่งระหว่างเนี้ย พี่เขายังไม่ได้หยุดทำเลยนะ แล้วก็รีแนะนำสำหรับคนที่ไม่สะดวกจะมาทานที่ร้านนะคะ พี่เขาก็มีบริการใส่ถุงนะ คุณสามารถออเดอร์อะไรเงี้ย ใส่ถุงแล้วก็แวะมาเอาได้นะคะ หรือว่าคุณอยากจะซึมซับบรรยากาศเมื่อก่อน สมัยก่อน ที่ร้านเนี่ยเขาก็มีบริการที่นั่งให้นะคะ แต่ก็จะมีประมาณ สองสามโต๊ะนะ ก็จะเป็นนั่งรวม ต้องมานะคะ ร้านนี้แนะนำเลย บัวลอยโบราณหน้าวัดประตูสารจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่ลี่สั่งไปเนี่ยถ้วยเนี้ยราคาเท่าไหร่ คิดเงินด้วยค่ะ เท่าไหร่คะพี่ ยี่สิบห้านะจ๊ะ นี่ค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ คือบัวลอยก็เต็มถ้วย ไข่สองฟองในราคา ยี่สิบห้า บาท คุณคะนี่เมื่อกี้แบ่งกับช่างภาพกินนะ confirm ให้ดูว่าอร่อยถึงขนาดยกซดนะจ๊ะ คุณ เอาละค่ะ อี พี นี้นะคะ ยังไงลี่ก็ต้องขอฝาก channel ด้วยนะคะ พาเพื่อนกิน in สุพรรณบุรีนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะ แล้วก็มาดูกันค่ะว่า อี พี หน้าลี่จะพาทุกคนไปทานอะไร อี พี นี้ขอตัวก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย
Always try to give, don't ever take it. Life is but a dream, it's what you make it. Always try to give, don't ever take it. Life is but a dream, it's what you make it. Always try to give, don't ever take it. Life is but a dream.